ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ 29 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตของคุณน้ำพุแห่งชีวิต และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม ยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 38 และให้คนที่วางใจในเราดื่มตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น พี่น้องคะ ชีวิตคริสเตียนของคุณตามแบบแผนของพระเจ้าคือน้ำพุแห่งชีวิต น่าเศร้าที่บางคนชีวิตของพวกเขาเป็นเหมือนทะเลสาบ เพราะพวกเขามารวมกันเพียงเพื่อขอสิ่งต่างๆจากพระเจ้า สิ่งที่พวกเขาทำเสมอคือการขอและพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของพวกเขา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรเป็น เมื่อเรามารวมกันเพื่ออธิษฐาน นมัสการ และศึกษาพระคัมภีร์ ไม่ว่าเราจะมี 4 5 6 คน หรือมากกว่านั้น เราก็ป่าวประกาศพระคำ นั่นคือน้ำพุ พระเยซูเจ้าตรัสว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น ยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 38 แม่น้ำแห่งชีวิต คือถ้อยคำแห่งการเผยพระวจนะ แห่งฤทธิ์อำนาจ และพระพรที่ออกมาจากคุณ คำเผยพระวจนะคือกุญแจสู่อนาคตของคุณ จงระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเอเสเคียลในเอเสเคียลบทที่ 37 ข้อที่ 4-5 ว่า จงเผยพระวจนะต่อกระดูกเหล่านี้ และกล่าวกับพวกมันว่า กระดูกแห้งเอ๋ย จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ แก่กระดูกเหล่านี้ว่า ดูสิ เราจะนำลมหายใจเข้าไปในพวกเจ้า และเจ้าจะมีชีวิต พี่น้องคะ จงดูแลชีวิตของคุณด้วยพระคำของพระเจ้า ที่ริมฝีปากของคุณ อย่ารอให้ใครมาทำแทนคุณ จงปล่อยให้น้ำพุแห่งชีวิตไหลออกมาจากคุณ จงเผยพระวจนะเกี่ยวกับอนาคตของคุณ จงเผยพระวจนะเกี่ยวกับพันธกิจของคุณ งานของคุณ ธุรกิจของคุณ และอาชีพของเจ้า จงเผยพระวจนะเกี่ยวกับของคุณ จงเผยพระวจนะต่อร่างกายของคุณ จงเผยพระวจนะต่อกระดูกของคุณ จงเผยพระวจนะต่อผิวหนังและโลหิตของคุณ พี่น้องคะ อย่ารอให้โลกตัดสินว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ จงเผยพระวจนะ บางครั้งสิ่งที่คุณต้องการอาจต้องใช้การอัศจรรย์ และจนกว่าคุณจะเผยพระวจนะ มันอาจไม่มีวันเกิดขึ้น ดังนั้นจงใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่คุณ นั่นคือพระคำ พระวิญญาณ และปากของคุณ จงเผยพระวจนะ ขอให้น้ำแห่งชีวิตหลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง นั่นคือถ้อยคำแห่งชีวิต ฤทธิอำนาจ การเยียวยา และพระพร ไหลออกมาจากภายในของคุณ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงสร้างข้าพระองค์ ให้เป็นน้ำพุแห่งชีวิต แม่น้ำแห่งชีวิตหลั่งไหลออกมาจากท้องของข้าพระองค์ นั่นคือถ้อยคำแห่งชีวิต ฤทธิอำนาจ การเยียวยา และพระพร ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพดี เข้มแข็ง ก้าวหน้า เพิ่มพูน และความเจริญรุ่งเรือง ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์